ครับกับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้อยู่ในช่องเกลกัง Channel นะวันนี้กับคุณสกายแล้วคุณหมาเนี่ยฮะหรือคุณด็อกนั่นแหละนะวันนี้ผมจะพาทุกคนนะมารีวิวของของคุณหมานะครับ ก็คลิปที่แล้วเนี่ยยอดวิวก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่าก็เอ้ยลืมเปิดสวิตช์ <laughs> ก็ค่อนข้างใช้ได้นะครับยอดวิวก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน map เอ้ย map อยู่ในนี้แหละโอเคไปเริ่มกันเลย ก็เนี่ยครับของแรกก็คือนะครับคุณรีวิวเลย
Titan Camera
ไททันคาเมล่านะก็อุ้ยอุ้ยดิดผมทำไมเนี่ย
Titan Camera ก็
ก็จะเป็นตัวที่อยู่ใน
อันนี้
ช่องของใครสักคนนะของ
นี่เลย
Skibidi Toilet
นะครับช่อง Skibidi Toilet แล้วผมจำชื่อช่องเขาไม่ได้
ดัดฟัดบูมนั่นแหละ
ดาฟรักบูม
ดาว
นะ
จำได้ละนี่นะครับก็ค่อนข้างเฟี้ยวเลยนะมีควันออกมาด้วยนะอันนี้นะเขาล้มเรียบร้อยนะครับโอเค
อันนี้ก็ มาดูระบบมันก่อนเลย
ถือว่าเฟี้ยวโอเคเดี๋ยวผมจะให้เขาบินมันบินได้ไหม
ได้
ไม่ลองดู อ๋อนี่ครับใครอยากได้ครับจ้างเขาทำได้นะครับราคา200 บาทเขาทำให้แน่นอน เฮ้ยราคา100 เดียวดิ
คือก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะดูที่ไหล่ดีๆดูที่ไหล่ดีๆมันสามารถเปลี่ยนได้เนี่ยไอ้ตรงไหล่อ่ะที่มันเป็นปืนกลกับกล้องอ่ะดูเนี่ย
ไล่ฝั่งไหนฝั่งไหนฝั่งไหน ตรงไหนอะ ตรงนี้ป่ะ
ตรงไหล่อ่ะตรงไหล่อ่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
เอาใหม่ดิอ๋อระบบแบบระบบมองบนอ๋อโอเค
โอ้ยเอาว่ะ
ถึงแม้ว่าผมจะไม่เคยดูแต่ว่าผมก็เอ้ยถือว่าเท่ดีนะใช้ได้ใช้ได้
ไอ servo กับ piston
หรอไหนลองโชว์ระบบทั้งหมดให้เขาดูหน่อย
ถูกเลย อันนี้ก็จะเป็นปืนทดสอบกับสกายคู
ยิงทีเขาน่าจะเล็กเป็นจุนเลยหรือเปล่า
เป็นไง
เพราะตัวเล็กยิงชอบ
ก็ความเลย
โอ้ย อันนี้ก็คือมันก็ใจกระเด็นนั่นแหละ
คุณโชว์ระบบหน่อย
เออก็
มันก็คือเป็นปืนโง่ๆอันนึงก็คือมีอยู่ประมาณ80
เหรอ อ๋อ โอเค
อัน
ฮัลโหลคุณอยู่ไหมเนี่ยคุณลองโชว์วงจรหน่อยโชว์วงจรทั้งหมดเลย
ง่ายๆโง่ๆไม่มีอะไรมาก โอ้
อ๋อปืนกลนี่ใช้เป็นปืนแบบนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วแผ่นข้างล่างก็กันล้มด้วยการมีแผ่นทองคำแปะอยู่นะฮะแล้วก็ตรงนี้มีปืนขนาดหลายร้อยนัดหลายร้อยกระบอกตรงนี้นะแล้วก็มี ไอพ่นนะเอาไว้บินโอเคแล้วก็มีเจ็ตอยู่ข้างบนโอเคแต่มาผมขอขับหน่อยได้ไหม
ได้หมดเลย
อยู่ไหนนะตอนนี้อยู่ไหนอยู่ไหนไปหนึ่ง
กด AD
โอเคครับ กด AD
กด AD
AD เพื่อเดินใช่ไหมอ๋อ
กด Q กด Q
กด Q
กด Q เป็นการยิงปืนกลด้านบนหัว
อ๋อแล้วยิงทำไม
กด F เป็นการบิน
แล้วก็ก ดอะไรต่อไป
เป็นการบิน
กด F กด F บินอ๋อเอ้ย ผมทำเขาพังนะทุกคน เฮ้ยชิบแล้วบินขึ้นไป ไอพ่นแรงบิดมันไม่เพียงพอ
ร้อยครับตกแมป
ไม่ต้องผมพยายามควบคุมมันอยู่ไอ้ยล่อง โอ้ยเดี๋ยวไปชิ้นต่อไปแล้วครับผมโคตรอันตรายชิ้นนี้ เนี่ยชิ้นต่อไปครับขอชื่อหนะครับชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
ไอทาสปีเกอร์แมน
ครับเหมือนเขาสามารถตีลังกาได้ด้วยนะแล้วเขาก็กำลังลอยอยู่
เป็นหนอนกระดูก
<laughs> ทำไมท่ามันตลกกันเลย นะอันนี้คือมันยิงได้ไหม
ได้ได้ได้
ไหนลองยิงให้ดูหน่อย อ๋อยิงออกเป็นกระสุนเหมือนเดิมครับเพราะว่าแบบนี้มันมีกระสุนมีสองประเภทแค่นั้นเอง ก็
ใช่
แล้วมันสามารถทำอะไรได้ครับรีวิวครับมีข้อดีและข้อเสียนะครับผม
อะ ข้อเสียก็คือมันโคตรจะหนัก
มันโคตรจะหนักโอเค แล้วก็
ตัวนี้ก็
เอ้ยมีระบบนี้ด้วยระบบโคตรเฟี้ยวแต่จริงมันก็ทำง่ายแหละมันใช้แค่พิสตันใช่ไหม
ไวก็ เออเดี๋ยวดูกันนะเดี๋ยวกูหาแป๊บนึงนะมีอะไรเก่งๆมาให้
ทำไมแขนมันดูอ่อนแรงจังเลย
อันนี้ เก่งเก่งสุดก็น่าจะเป็นระบบการบินอย่างเงี้ยแหละ
<laughs> ครับผมโอเค แล้วอันนี้นะผมให้
ก็ ยังมีอีกยังมีอีก ยังมียัง
สิบ เต็ม10ผมให้ประมาณสัก8แล้วกันเพราะผมรู้สึกว่าแขนมันอ่อนแรงไปนิดนึง <laughs> คือแขนนั้นจะพับแบบว่า
เดี๋ยวดูเดี๋ยว อีกระบบหนึ่งมีอีกระบบหนึ่งมีอีกระบบหนึ่ง
ไหน
ระบบที่รู้สึกว่าน่าจะทำยากที่สุดละ
ระบบอะไร
ดูดิดูดิ
ไหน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 
ไอ้ใครยืนนิ่งๆกัน
เร็วๆหน่อย
หมุนตัว
แค่เนี้ย
หมุนตัวไง
เอาว่ะ
ไอ้นี่นั่งไม่เรื่องนะระบบนี้มันตัวมันโคตรหนัก
ระบบแค่เนี้ยยากก่อนอะเรารู้สึกว่ามันก็ไม่น่าทำยากนะ
ลองขับเลยมาทะลุเอวด้านขวามันมาทะลุเอวด้านขวามัน
ทางขวาใช่ปะขวาเราใช่ปะ
ทะลุเอวด้านขวา ใช่ใช่ใช่เนี่ยทะลุเอวมัน้
โอ ยแขนมันฟาดผมอะ อืดโอ้ my god อู้อู้ค้าง
หยุดเวลา อ่ะ ตรงเอวอ่ะตรงเอว
โอเคโอเค
ตรงเอวตรงเอวเอวเออกระโดดกระโดดแล้วเข้าไปเออนั่นเลย
อ๋อโอเค แล้วก็มีบอกอันเดียวด้วยนะโอเค
อันเดี๋ยวขอเวลา unfreeze ก่อนเดี๋ยว unfreeze ก่อน unfreeze นึง ขอเวลา unfreeze ก่อนเออได้เลย
โอเค โอ้เดินผมกด W แล้วเดินเดินยังไงให้มัน
กด
smooth อ่ะ
เป็นการยิง กด F เป็นการยิง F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 
กด F เพื่อยิง
อย่ากด Q อย่ากด Q กด Q ไม่กด Q ไม่ โอเค กด E
อ๋อเป็นระบบขับเคลื่อนแบบ auto เหรอ
กด E
เอ้ยแล้วมาขับทิศทางยังไงเนี่ย
กด E เป็นการบินกด E กด E เออ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ย
ปล่อยตัวเป็นการปล่อยตัวเป็นการปล่อยตัวเป็นเอว
ผมว่า ผมขับอันไหนก็พังอันนั้นแหละผมบอกเลย
กด Q เป็นการปล่อย แขน ปล่อยขึ้น
ผมขับอันไหนก็พังอันนั้นนะผมบอกเลย เอ้ยกดอีกัน ขับอันไหนพังอันนั้นผมบอกเลย กด E คือมันแบบ control ยากมาก กด E เอ้ยเอ้ยอย่าตก map ขอร้องเดี๋ยวผมก็พังอีก โอ้ my god ทุกคน อะไรเนี่ยทุกคนแต่มันก็ตลกจริงนะเฮ้ยแต่ว่าความสวยงามอะผมเน้นความสวยงามนั่นความสวยงามผมว่าใช้ได้นะครับ10 เต็ม 9นะ เปลี่ยนใหม่ แต่เนี้ยลุกไม่ได้ เพื่อนผมให้คะแนนเท่าไหร่ครับ
10 เต็ม 20
10 เต็ม 20วัดเด้อ โอ้โหมันแบบมันก็ดีแหละแต่ว่ามันบังคับยากไปนิดนึงนะโอเคถือว่าใช้ได้สำหรับโมเดลเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่รู้ไงว่ามันโมเดลอันจริงมันเป็นยังไงผมไม่เคยดู เคยดูแหละเคยเห็นผ่านแต่ผมก็ไม่ได้ดูแบบจริงจังโอเค
โมเดลตัว ไปต่อต่อไปเลย
อาจจะไป ชิ้นต่อมาผมติดนิดนึงโอเคชิ้นต่อมาก็คือรถแปลกๆนะฮะ รถแปลกๆกับแปลกจริงๆแต่ว่ามันน่าจะสมจริงนะโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวแล้วครับผมอันนี้คืออย่าเพิ่งรีวิวจากข้างนอกก่อน
เดี๋ยวรีวิวระบบนะคะรีวิวระบบ
โอ้โหโอเค
อ่ะรีวิวด้านนอกเลย
แล้วเราก็จะเป็นระบบเลี้ยวแบบที่ไม่ใช่ล้อไอ้นั่นนะที่ไม่ใช่ล้อที่สำเร็จ ข้างหน้าเปิดได้ครับมีเครื่องยนต์ engine นะครับผม V6 นะฮะ ข้างบนมี minigun นะฮะหรือว่ามัน big gun ก็เหมือนกันตรงนี้ก็จะเป็นห้อง กระจกทึบนะฮะแล้วข้างหน้าเป็นแบบรถเหลี่ยมๆหน่อยนะแต่ก็ใช้ได้ครับถือว่า ล้อนี่
มองด้านบนเฮ้ย
ผมขอชมอย่างหนึ่งผมขอชมเรื่องล้อคุณหน่อยล้อคุณสวยมากล้อคุณกลมเนียนแต่มันก็มีบล็อกกระพริบเล็กน้อยแล้วก็
อยากบอกหน่อย คือลองมองคุณลองมองกระจกด้านในสิมันใส
อ๋อรู้อันนี้ผมก็ทำเป็นผมเคยทำใส่เรือบรรทุกสินค้า คือกระจกนะมองเห็นในด้านเดียวนะวิธีก็คือข้างในเป็นกระจกใสข้างนอกเนี่ยเอ้ยวิธีทำก็คือข้างในเนี่ยคุณเอ้ยข้างนอกเนี่ยคุณทำเป็นกระจกแบบว่าความโปร่งใสแบบ 0.1 แล้วก็ข้างในแบบโปร่งใสแบบว่าเกือบสุดเลย แล้วมันก็จะเห็นเฉพาะข้างในนะผม
ไปรีวิวระบบกันเลยกว่า
เริ่มระบบครับผมระบบก็จะเป็นระบบกันมันติดเวลาโหลดออกมานะฮะนี่ครับเป็นถ้าคุณไม่ทำอย่างเงี้ยมันจะเวลาโหลดมันจะติดกันนะอันนี้เครื่องยนต์นะฮะ
เหมือนลิ้นชักเลยนะ
ลิ้นชักโอ้โหเพื่อนผมบอกว่ามันเหมือนลิ้นชักนะอ่ะอันนี้ก็เป็นระบบอันนี้นะฮะเป็นระบบ
ข้างหน้า เอ้ยเนี่ยอยากลองดูรีวิวไอ้ระบบไอ้ตรงเนี้ยเนี่ยระบบ
กลิ่นโต
คันเลี้ยวเนี่ยอันเลี้ยวเนี่ย
นี่อันนี้คือระบบคันเลี้ยวนะถึงแม้ว่าล้อมันจะทะลุนิดนึงแต่ก็ใช้ได้ มันจะมาหมุนล้อนั่นแหละประมาณนี้ แล้วก็ระบบพวงมาลัยเนี่ยเป็นระบบ servo double 2นะครับอันนึงจะหมุนช้ากว่าอันนึงจะหมุนเร็วกว่านะครับทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยมันหมุนได้90องศานะครับคล้ายๆของชีวิตจริงแล้วก็อันนี้จะเป็น
ไอ servo ที่ติดอยู่ข้างๆล้อ
ข้างบนปืนยิงได้จริงไหมครับข้างบนปืนยิงมันยิงได้จริงไหม
ไม่ได้ขี้เกียจมันได้จริงมันหนักเนี่ยมันหนัก
ไม่ได้เหรอโอเค อ๋อ
แล้วก็ไอ้ตรงที่มันเป็น servo ข้างๆล้อก็จะเป็นระบบโช้ค
ตรงท้ายก็สามารถที่จะนั่งได้นะครับนะเนี่ยตรงท้ายสามารถที่จะนั่งได้นะชิวๆครับผมมากินชาบูในรถได้นะ แล้วก็ข้างนอกตรงนี้มีฮาปูนนะครับกันรถคว่ำ
อันนี้ก็จะเป็นการยิงสมอเดี๋ยวทดสอบสมอให้หน่อย CCG อยู่ด้านหลังเนี่ยผมจะทดสอบสมอแน่สมอโคตรแรงเลยเว้ยแหล่เทพยุทธกันนะผมจะรีวิวให้ดูว่าสมอมันใช้ได้จริงหรือเปล่าแทงไปที่ตัวCCG แล้วก็ลากลงน้ำแล้วก็พี่น้อง
เอ้ยไปนึงหากาวก่อนผมหากาวก่อน นั่ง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 มันนั่งนั่งสิปะ
ยังไม่ลง
นั่งตรงนี้วะเก้าอี้จำนวนมากขอเก้าอี้จำนวนมากขอเก้าอี้จำนวนมาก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  ไม่เก้าอี้
แกไม่รอดแล้วทีดี
แก้ไหนวะ
โอเคได้อันนี้คือสมอก็ใช้ได้จริงนะครับสมอใช้ได้จริงนะไม่ใช่
ใช้ได้โคตรจริงเลยโอเค แล้วก็อันต่อไปเลยครับ อันต่อไปครับโหลดมาได้เห็นไหม
ต่อดึงเข้าไป
อันต่อมาผมโอเคเอ้ยผมอะไรแล้วกำลังยืดหดได้โอเคอันต่อมาคือรถแบบรถบานาน่ากล้วยนั่นเองฮะเอ้ยแต่ว่าล้อนี่สมจริงนะผมชมเลย เขาพูดมาด้วยละนะฮะคุณเอ็กดีเข้ามาโอเค กลับมาก่อนนะเรายังไม่ได้รีวิวเลย เฮ้ยรถนี้บินได้เหรอทุกคนระบบ autopilot
Autopilot ไป
เฮ้ย บับเบิ้ลบีรถของบับเบิ้ลบี
เออว่ะ
ใช่
วัดเดอะ
รถบัมเบิลบีกันเลย
เฮ้ยผมขอนั่งด้วยผมขอนั่งด้วยผมขอนั่งด้วย
รถบัมเบิลบี
บับเบิ้ลบี
ที่นั่งด้านข้างจะเป็นที่นั่งนักบินนะอย่าทำอะไรนะอย่าทำอะไรนะอย่าหันรถ
เฮ้ย อ๋อทำไมคุณไม่ทำเป็นที่นั่งปกติเนี่ย
จะให้ ระบบการบินนะส่วนด้านหน้าระบบการเลี้ยวเนี่ยผมทำเดี๋ยวผมเปิดให้ดูพูดแบบเร่ง speed หน่อยระบบการเลี้ยวก็จะเป็นใช้ servo อันเดียวนะ
ไหนคุณลองเลี้ยวดิ
ก็จะเป็นการใช้ servo อันเดียว
เออใช่เออนี่เนี่ยระบบเนี่ยคือจะโคตรสมจริงเลยเว้ย คือของจริงเลยอ่ะอันนี้คือเหมือนรถในชีวิตจริงเลยอ่ะถึงแม้ว่ามันจะแปลกๆหน่อยแล้วก็
ระบบการ
คุณลองเลี้ยวค้างเอาไว้ดิ อ๋อโอเคใช้ได้แล้วข้างหลังก็มีไอพ่น2ตัวนะฮะแล้วก็ ข้างหลังมี thruster 2ตัวแล้วก็พ่นได้แล้วก็มีแม่เหล็กข้างบนเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
อะไรนะ
แม่เหล็กข้างบนเอาไว้ทำอะไร
แม่เหล็กด้านบนเอาไว้บินเอาไว้บิน
อ๋อโอเคคุณพาผมกลับเข้าไปที่ฐานเดี๋ยวนี้เลยคุณพาผมกลับเดี๋ยวนี้เลย
บินให้ดูดิบินให้ดูบินให้ดูเลย บินเลย
แถมนิดนึงอันนี้อันเด็ดสุดเลยนะครับอันนี้เด็ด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 เลยนะครับแล้วต่อมาอันนี้อันสุดท้ายแต่ไม่ได้อันนี้อันสุดท้ายที่ท้ายสุดแล้วระบบปืนครับเริ่มจากระบบปืน <laughs> ระบบปืนครับครับมันทำงานยังไงครับเนี่ยก็เดี๋ยวเขาเปิดวงจรให้ดูที่หลังครับมันไหนคุณลองเงยขึ้นเงยลงดิ ฮัลโหลเฮ้ยทำไมมันดูแปลกๆวะ แล้ว <laughs> เพื่อนผมขับละ
มันเลี้ยว มันแบนไป
มันหมุนได้โอเคแล้วก็ลองขับดูครับว่าสายพานมันจะขาดหรือเปล่า
ไม่รู้เลยว่ารถถังรุ่นอะไรเนี่ย
รุ่นโนเกีย อ๋ออันนี้เป็นโซ่นะครับคล้ายๆระบบโซ่ในชีวิตจริงอันนี้ก็เป็นระบบมอเตอร์นะฮะทำไม่ยากแต่ว่าโมเดลอ่ะเขาต้องทำยากกับล้อตีนตะขาบมาด้านไหนผมว่าทำยากเกินนะฮะ
ดูแบบ
ผมเคยทำละ
หนามพี่อะคุณดูหนาม
กดทีมันจะบินหายไปเลยเว้ยไอตีนตะขาบอ่ะ
ทดสอบบล็อกหนามก่อนทดสอบบล็อกหนามเปิด PVP แล้วผมจะชน XD ว่า X คุณ XD เขาจะตายหรือไม่ เราตีนะคะผมไม่
ไม่
ไม่
ระเบิดแล้ว
เยอะ
ทีนี้ผมจะชนคุณ XD ผมจะคิม
XD
ไอ้ดีอยู่นิ่งๆคลิปมันยาวเกินผมขี้เกียจตัดต่อ
โอ้ย แม่งงำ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 อร่อยจริงๆไอ้ตัวนี้มันอร่อยมากเลยด้วย
แต่ล้อหายไปแล้วนะแต่ล้อหายไปแล้วนะ
แต่เนื้อมันน้อยเกินไปอ่ะ
แต่ก่อน
โอเคแล้วโอเคแล้วก็อันสุดท้ายแล้วผมให้คะแนน10
เนื้อมันน้อย
เต็ม 9ครับผมเพราะว่าตีนตะขาบนั้นทำยากเกินนะฮะโอเคเจอกันใหม่คลิปนะครับเย้
เธอมาทำให้ฉันหัวโล้นไม่เคยเป็นมาก่อน หัวโล้นเป็นอย่างไร หลอกตัดผมแล้วก็จากไป จะทิ้งก็ทิ้งไม่สนใจ นี่แหละอาการหัวโล้น ไปหลอกตัดผมคนอื่นเถอะนะ skill อย่างฉันในสายตา เธอมองว่ายังไม่เด็ก